สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ประภาสผูกดวงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มานำเสนอ นโยบายที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องของ นโยบายด้านเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อมในจังหวัดสมุทรปราการ ในจังหวัดสมุทรปราการของเราเองนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลนะครับมี ความสลับซับซ้อนทั้งในเรื่องของประชากรเรื่องของ บ้านเมืองต่างๆและที่สำคัญเนี่ย เรามีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ติดหนึ่งในสามของประเทศไทยนะครับที่มี สถานประกอบการและโรงงานเป็นจำนวนมากนะครับเพราะนั้นก็มีความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับที่ จะทำให้เกิดมลพิษ โดยกรมควบคุมโรคเองนะฮะกองโรคจากการประกอบอาชีพเองเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกับจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยดำเนินการนโยบายที่สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อมกรณีพิษตะกั่วในสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย ทางจังหวัดเองนำโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าและทีมงานสาธารณสุขในพื้นที่ได้บูรณาการทุกภาคส่วนในการดำเนินงานนโยบายที่สำคัญเรามีการตั้งศูนย์เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับที่โรงพยาบาลสมุทรปราการตั้งอยู่ที่กลุ่มงานอาชีวเวชกรรมนะครับ จะเห็นว่าการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับทางจังหวัดสมุทรปราการเองเนี่ยโดยสสจสมุทรปราการเนี่ยก็มีการส่งเสริม ให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะฮะได้รับข้อบ่งชี้นโยบายต่างๆจากกรมควบคุมโรคอย่างต่อเนื่อง มีการสนับสนุนให้เกิดการ เฝ้าระวังโรคจากการประกอบอาชีพโดยเฉพาะเรื่องของพิษจากสารตะกั่วซึ่งแน่นอนนะครับในจังหวัดสมุทรปราการเราเองเนี่ย มี เขาเรียกว่าแรงงาน หลายอย่างมากทุกภาคส่วนที่ดำเนินการเนี่ยมีทั้งแรงงานในระบบแรงงานนอกระบบจำเป็นจะต้องมีการสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้นในการเฝ้าระวังในทุกภาคส่วนไม่ใช่ว่าเราจะดูแรงงานอย่างเดียวประชาชนในพื้นที่ทุกกลุ่มวัยที่อยู่ใน พื้นที่นี้เราก็มีการวางระบบเพื่อมีการเฝ้าระวังโรค ในช่วงที่ผ่านมาเรามีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีการบูรณาการร่วมกันในทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะ จาก พวกเราเองด้านสาธารณสุขเนี่ย จากกองโรคเองจากกรมควบคุมโรคและจากสครหกชลบุรีรวมทั้งสตจสมุทรปราการเองเนี่ย ได้ดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลสมุทรปราการซึ่งเป็นโรงพยาบาล พี่ใหญ่ของเราที่มีบุคลากรพร้อมมีผู้เชี่ยวชาญพร้อมนะครับมีหมอด้านอาชีวเวชศาสตร์พร้อม รวมทั้งได้ บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในจังหวัดทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ อาทิเช่น สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด เทศบาลต่างๆในพื้นที่หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะเทศบาลบางปู โรงพยาบาลในพื้นที่นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องโดยเรามีกิจกรรม ที่เกิดการขับเคลื่อนทั้งในรูปแบบคณะกรรมการนะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการท่านรองผู้ว่าเนี่ย ก็เป็น คณะกรรมการ ของจังหวัดนะครับ เราได้มีการเสนอมาตรการ ป้องกันโรคจากตะกั่วและสารพิษจากตะกั่วในจังหวัดสมุทรปราการเข้าสู่คณะกรรมการ คณะกรรมการของเราได้มีการขับเคลื่อนโดยการออกมาตรการเป็นผังขั้นตอนการดำเนินงานเฝ้าระวังสอบสวนโรคนะครับ และนำไปสู่ การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการประชุมทบทวน แนวทางการรายงานการสอบสวนโรคอย่างต่อเนื่องขับเคลื่อนการดำเนินงานในรูปแบบของระบบบริการด้าน service plan ด้าน อาชีวเวชกรรม มีการแจ้งให้คณะกรรมการรับทราบ และมีการจัดประชุมคณะกรรมการ ตลอดทุกปีอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งเรามีระบบสื่อสารให้ประชาชนและผู้เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชนได้รับทราบถึงแนวทางปฏิบัติในการดำเนินงานเฝ้าระวังควบคุมโรค รวมทั้งเราได้ดำเนินการ ซ้อมแผนเพื่อเตรียมความพร้อมให้ บุคลากรของเราและทีมงานที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าเราดำเนินการฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ เวลาดำเนินการ เวลามีโรคหรือมีอะไรเนี่ยเราก็จะมีหน่วยที่เกี่ยวข้องนอกพื้นที่ด้วย เราจำเป็นต้องมีการซ้อมแผน ซึ่ง ดำเนินการภายใต้พรบควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับที่ผ่านมาเนี่ย การดำเนินงานภายใต้นโยบายที่สำคัญนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ จะเห็นว่า ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้นำตั้งแต่ผู้ว่าท่านรองผู้ว่าและ ทีมสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนอย่างเต็มที่เพื่อเป้าหมายให้ แรงงานในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ปลอดภัยจากโรค จากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จก็แน่นอนนะครับ มีการบูรณาการร่วมกันโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณนะฮะ ทางจังหวัดเองก็ได้มีการสนับสนุนและให้ความสำคัญกับการจัดทำงบประมาณ รวมทั้ง จากกรมควบคุมโรคเองก็มีนโยบายสำคัญให้ข้อมูล ต่างๆ เรื่องของแนวทางปฏิบัติต่างๆเนี่ยทำให้พวกเราได้มีความมั่นใจในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง นะครับ ที่สำคัญคือเรามี ผู้เชี่ยวชาญโรคจากตะกั่วซึ่งเป็นหมอด้านอาชีวเวชศาสตร์ประจำโรงพยาบาลสมุทรปราการ ท่านมีความ ตั้งใจและเข้มแข็งอย่างมากในการดำเนินงานนะท่านได้สร้างเครือข่ายโรงงานหลอมตะกั่วขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการ เป็นการเฝ้าระวังนะครับ ตั้งแต่ บุคลากรที่ทำงานในโรงงาน ครอบครัวโรงเรียนในพื้นที่นะครับซึ่งได้ดำเนินการอย่างเข้มแข็งตลอดมา นอกจากนี้เองนะครับทางจังหวัด โดยสทจสมุทรปราการเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ บุคลากรด้านอาชีวเวชศาสตร์เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเรา จัดให้มีบุคลากรด้านนี้ในหน่วยบริการทุกระดับชั้นเลยนะครับตั้งแต่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนนะครับซึ่งหลายๆแห่งเองเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการตามนโยบายอย่างเข้มข้นตลอดมานะครับมีการดำเนินการทั้งเชิงรุกเชิงรับ เฝ้าระวังโรคจากการประกอบอาชีพ เป็นระยะระยะนะครับข้อมูลก็เป็นเรื่องที่สำคัญทางสทจสมุทรปราการเราเนี่ยก็มีการจัดทำฐานข้อมูล มีการเผยแพร่ฐานข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันโรค ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคีเครือข่ายนับว่าเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการทำให้ นโยบายประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โรคโดยเฉพาะโรคจากสิ่งแวดล้อมเองเนี่ย สาธารณสุขเราเองไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ฝ่ายเดียวแน่นอนนะครับจะเห็นว่าเวลาเราทำงานแต่ละครั้งเนี่ยสทจหรือสาธารณสุขจังหวัดเองเนี่ยก็ต้องประสานงานทั้งในจังหวัด นอกจังหวัดโดยเฉพาะกรมวิชาที่เกี่ยวข้องนะฮะกรมควบคุมโรคสำนักงานป้องกันควบคุมโรคต่างๆเนี่ยก็ต้อง เป็นแม่งานหลักหรือให้ข้อมูล รวมทั้งให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับในการที่จะ ทำงานในพื้นที่นะครับของเราเองเนี่ย นอกจากหน่วยสาธารณสุขแล้วยังมีหน่วยองค์กรท้องถิ่น กระทรวงทบวงกรมต่างๆรวมทั้งประชาชนในพื้นที่เพราะนั้นเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างมากนะครับที่จะดำเนินการให้ประสบความสำเร็จนะไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคงจะมีอีกหลายเรื่องที่สทจ สมุทรปราการต้องดำเนินการเพื่อ เขาเรียกทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ